ครับผม สวัสดีครับ ผมเทน ภูไท ก็วันนี้ก็มาพบกับเพื่อนสมาชิก อีกแล้วครับผม ก็วันนี้ก็นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณปริสุทโธมารีวิวให้เพื่อนสมาชิก ได้รับชมอีก 3 รุ่น ก็เป็นพระผง เป็นพระผง องค์แรกเป็นปิดตามหาลาภ ปิดตามหาลาภ สร้างในปีพ.ศ. 2511 ก็ สมัยที่หลวงพ่อคูณท่าน ธุดงค์แล้วก็ไปจำพรรษาที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็มี ศรัทธาญาติโยม ที่เป็นเศรษฐีภูเก็ตนะฮะก็สร้างพระปิดตารุ่นนี้ขึ้นมาถวายหลวงพ่อคูณ ให้หลวงพ่อคูณปลุกเสกแล้วก็แจกจ่ายให้แก่ผู้ที่ นับถือศรัทธา ก็ปิดตาเป็นปิดตาเนื้อผง เนื้อผงจะออกเป็น เนื้อผงเกสรนะฮะ เนื้อผงเกสร ก็เป็นพระปิดตานั่ง ขัดสมาธิเพชรแล้วก็ปิดตามือปิดตา แล้วก็มี อักขระยันต์ตรงบ่าสองข้างแล้วก็ที่ หน้าท้อง อ่านว่ามาเอา อ่านว่ามาเอา เนี่ย เป็นปิดตาขนาดกลาง ปิดตาขนาดกลางแล้วก็ด้านหลังก็เป็นยันน้ำเต้ายันน้ำเต้าแล้วก็อ่านว่ามาเอา นาพาพทะแล้วก็ยานายา เนี่ย แล้วก็จารึกคูณ เห็นไหมฮะ จารึกคูณแล้วก็มีเลข11มีเลข11แล้วก็จะมีจารึก พอสำเภาแล้วก็กอไก่ ด้านข้างเนี่ย พอสำเภากอไก่ด้านข้าง มีตัวอุแล้วก็มีอุณาโลม เนี่ย เป็นพระปิดตาเนื้อผง เนื้อผงจะออกน้ำมันนะฮะ เนื้อผงออกน้ำมัน มีอักขระมาเอา ก็เป็นพระปิดตายุคแรกของหลวงพ่อคูณนะ พระปิดตายุคแรก ที่จัดสร้างที่จังหวัดภูเก็ต ที่สานุศิษย์สร้างมาถวายให้หลวงพ่อปลุกเสก ก็พระผงรุ่นนี้เขาก็ว่ามีฝังตะกรุดด้วย มีฝังตะกรุดที่ใต้เนี่ย บางองค์จะมีฝังตะกรุดทองคำ เงิน แต่องค์นี้ไม่ได้ฝังนะ ก็เป็นพระปิดตายุคแรกของหลวงพ่อคูณที่ ดูสวยงามเข้มขลัง ก็หายากพอสมควร หายากพอสมควร มาดูต่อองค์ต่อไปนะฮะเป็น พญาเต่าเรือน เป็นพระผงพญาเต่าเรือน ที่จัดสร้างที่วัดนิมมานรดี บางแคกรุงเทพมหานคร สร้างในปีพ.ศ. 2537นี่ เป็นพระผงพุทธคุณนะฮะ ก็มีสองแบบ มีสองแบบ ก็พระผงรุ่นนี้ก็หลวงพ่อคูณท่านมาเดินทาง โดยเฮลิคอปเตอร์ มาปลุกเสกวัตถุมงคล ที่วัดนิมมานรดี เมื่อปีพ.ศ. 2537 ชื่อรุ่นกู นั่งหอมาปลอดภัยดี มีลาภ เนี่ยก็เป็นสองแบบสองแบบเป็นเนื้อผง เป็นองค์แรกเป็นรูปแปดเหลี่ยมรูปแปดเหลี่ยมมีหลวงพ่อคูณนั่งสมาธิแล้วก็จารึกหลวงพ่อคูณด้านหลังเป็นพระสังกัจจายแล้วก็ด้านหลัง ก็เป็น พญาเต่าเรือน พญาเต่าเรือน แล้วด้านหลังก็เป็นรูปเต่าเรือนนะเป็นยัน แล้วก็จารึกนิมมานรดี นะฮะ เป็นองค์ที่สองก็จะเป็นลักษณะเดียวกันแต่เป็นสังกัจจายแล้วก็เป็นพญาเต่าเรือนอยู่ในรูป ไข่ รูปไข่ แล้วด้านหลังก็เป็นรูปเต่า แล้วก็จารึกเต่าสวรรค์นิมมานรดี นะ ก็ปลุกเสกที่วัดนิมมานรดีกรุงเทพมหานคร ในปีพ.ศ. 2537 ชื่อรุ่น กูนั่งฮอมาปลอดภัยดีมีลาภ ครับผม ก็มีการสร้างเหรียญด้วย สร้างเหรียญ สำหรับพระเครื่องรุ่นนี้ ก็เอา พระผง มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมก่อน อีกองค์หนึ่งเป็นแผ่นปั๊มนะฮะ แผ่นปั๊ม เป็นแผ่นทองแดงปั๊ม เนี่ยฮะ แผ่นทองแดงรูปสี่เหลี่ยม อันนี้แผ่นทองแดงเนี่ยเขาเรียกรุ่นมหาบารมี มหาบารมีออกวัดแจ้งนอกปี36เป็นแผ่นปั๊ม ก็ หลวงพ่อคูณท่านได้ทำ พิธี พุทธภิเษก วัตถุมงคลของวัดแจ้งนอก ชื่อรุ่นมหาบารมีในปีพ.ศ. 2536 ก็มีเหรียญกลมรูปไข่ นะฮะ แล้วก็มีแผ่นปั๊มเนี่ย แผ่นปั๊ม ที่สร้างพิธีเดียวกัน ก็เป็นรูปหลวงพ่อคูณนั่งสมาธิเต็มองค์ นะฮะ นั่งสมาธิเต็มองค์แล้วก็จารึก มหาบารมีปริสุทโธแล้วก็มีอักขระยันต์ ยานะ เนี่ยเป็นแผ่นปั๊ม เป็นแผ่นตัดเป็นรูปตัดเป็นตัดทองแดงแล้วก็มาปั๊มนูนนะฮะปั๊มนูน ก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่หายากพอสมควร ไม่ค่อยพบเห็น ถ้าเป็นแจกกรรมการนี่เขาจะต่อโค้ด ตอก number ด้วย ต่อโค้ดตอก number ถ้าเป็นแจกกรรมการ คือผม รู้สึกว่าจะเคยลงเหรียญรุ่นมหาบารมีไป ให้ชมไปแล้วรอบหนึ่ง ก็ วันนี้ก็นำเสนอ พระเครื่องของหลวงพ่อคูณ ให้ได้รับชม อีกก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณที่ จัดสร้างไว้ที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็ เป็นพระเครื่องที่หลวงพ่อคูณปลุกเสก ที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็วัดแจ้งนอก ครับผม ก็ เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณที่ ส่วนใหญ่จะเด่นไปทาง โชคลาภเมตตามหานิยมอะไร ประมาณนี้ ก็ น่าเก็บน่าสะสม ครับผม ก็วันนี้ก็ นำมาให้ชม เพื่อเป็นแนวทางศึกษา ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเทน ภูไทหากมีข้อเสนอแนะข้อติชมกรุณาลงใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ